สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องปฏิกิริยาตอบสนองที่เรามีต่อสถานการณ์ที่เราเชื่อว่าเป็นภัยคุกคามนะคะ ซึ่งก็มีอยู่ด้วยกัน 4 ประเภทก็คือ Fight, Flight, Freeze แล้วก็ Fawn นะ เราจะมาพูดถึงคำแปลสั้นๆกันก่อนนะคะว่าปฏิกิริยาตอบสนองแต่ละคำเนี่ยแปลว่าอะไรนะ Fight อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะคะ แปลว่าต่อสู้ใช่ไหม Flight แปลว่าหนี Freeze แปลว่าตัวแข็งทื่อนะคะ คือขยับเขยื้อนไม่ได้ประมาณนี้ แล้วก็ Fawn แปลว่าประจบประแจงนะคะ ก่อนจะไปลงรายละเอียดของคำแต่ละคำเนี่ย มานาขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะว่าเป้าหมายของการทำปฏิกิริยาตอบสนองแบบ Fight, Flight, Freeze, Fawn เนี่ยก็เพื่อลดหรือเพื่อหยุดหรือว่าเพื่อที่จะหลบเลี่ยงสิ่งที่จะเป็นอันตรายกับเรานะคะทำให้เราเนี่ยกลับมาอยู่ในสภาวะที่สงบนิ่งแล้วก็ผ่อนคลายอีกครั้งหนึ่งนะ และอีกเรื่องที่จะต้องพูดก่อนที่จะไปลงรายละเอียดก็คือว่าเนื้อหาต่อจากนี้เนี่ยมานาแปลมาจากเว็บชื่อ webmd.com นะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะตามไปอ่านฉบับเต็มมานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ description box นะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาลงรายละเอียดกันเลยนะว่าแต่ละคำเนี่ยคืออะไรยังไงนะคะ เริ่มจากคำแรกนะคำว่า fight ก็ที่บอกว่าเป็นการต่อสู้ใช่ไหม ดังนั้น fight ก็คือปฏิกิริยาตอบสนองที่ร่างกายของเราเนี่ยเตรียมเราให้พร้อมที่จะรับมือเผชิญหน้า แล้วก็ต่อสู้กับภัยคุกคาม ด้วยการใช้กำลังใช้ความรุนแรงกลับนะคะ เรามักจะเลือก fight ก็ต่อเมื่อเราตกอยู่ในอันตราย และเราเชื่อว่าเราสามารถจะเอาชนะสิ่งที่มาคุกคามเราได้ ในกรณีนี้สมองของเราจะส่งสัญญาณไปสู่ร่างกาย บอกให้ร่างกายของเราเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ด้วยกำลังนะคะ เพื่อที่จะปกป้องตัวเองนั่นเองนะ อาการของคนที่ใช้ fight เป็นปฏิกิริยาตอบสนองเนี่ย ก็เช่น กัดฟันแน่น ขบฟัน รู้สึกอยากต่อยคนหรือต่อยสิ่งของ เช่นข้างฝา รู้สึกโกรธแบบจัดๆเลยนะ รู้สึกว่าอยากจะกระทืบหรืออยากจะเตะอะไรสักอย่าง หรือว่าบางคนเนี่ยร้องไห้ด้วยความโกรธโมโห คือแบบโมโหจัดจนร้องไห้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายคืออาจจะรู้สึกแสบท้องหรือว่ารู้สึกจุกในท้อง ต่อมาคำว่า flight ที่แปลว่าหนีเนี่ยก็คือการที่ร่างกายของเรากระตุ้นให้เราหลบหนีจากอันตรายที่กำลังเกิดขึ้น เราจะมีปฏิกิริยาตอบสนองแบบนี้ก็ต่อเมื่อร่างกายเราเชื่อว่าเราไม่สามารถที่จะเอาชนะอันตรายนั้นได้ แต่เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันด้วยการวิ่งหนี ในกรณีนี้เนี่ยร่างกายของเราจะหลั่งฮอร์โมนเช่นอะดรีนาลิน เพื่อให้ร่างกายเรามีแรงที่จะวิ่งหนีจากอันตรายนั้นได้นานกว่าปกตินะคะ อาการของคนที่ใช้ flight เป็นปฏิกิริยาตอบสนองก็คือรู้สึกกระสับกระส่าย ตึงเครียด รู้สึกว่าตัวเองกำลังติดกับดัก มีการขยับเขยื้อนขา เท้าหรือแขนอยู่อย่างต่อเนื่อง ร่างกายสั่นกระสับกระส่าย รู้สึกชาที่แขนหรือขา ม่านตาเบิกกว้าง ก่อนจะไปพูดถึงคำต่อไปเนี่ย มานาขอพูดอธิบายนิดนึงว่าเรามักจะได้ยินคำว่า fight กับ flight อยู่ด้วยกัน โดยคำพูดก็คือ fight or flight mode แสดงว่าเมื่อเราเจอเหตุการณ์ที่อันตรายเนี่ย หรือเราคิดว่ามันกำลังคุกคามเราเนี่ย ในเสี้ยววินาทีนั้นเนี่ย เราจะต้องตัดสินใจว่าเราจะสู้หรือเราจะหนีดีใช่ไหมคะ ร่างกายเราจะเปิดโหมดไหนกันแน่ประมาณนี้ ดังนั้นเราต้องเลือกระหว่างปฏิกิริยาตอบสนอง2อย่างนี้ว่าจะเอาอันไหนใช่ไหม คำต่อมาที่ว่าก็คือ freeze อย่างที่พูดถึงในตอนต้นนะคะว่า freeze เนี่ยคือปฏิกิริยาตอบสนองที่ร่างกายเราแข็งทื่อ ขยับเขยื้อนไม่ได้ freeze เนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราทำเพื่อที่จะตอบสนองกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด แต่ว่ามันต่างกับ fight และ flight ตรงที่เราไม่ต้องตัดสินใจเลือกที่จะทำ freeze จำได้ไหมตะกี้บอกว่าจะตัดสินใจว่าจะสู้หรือจะหนีดีคือเราต้องเลือกใช่ไหมคะ แต่ถ้า freeze เนี่ยเราไม่ได้เลือกนะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะ ร่างกายเราแล้วก็สมองเราเนี่ยสั่งเลยว่าห้ามกระดิกไปไหนนะคะ <laughs> ห้ามวิ่งหนีห้ามสู้ทั้งสิ้น พอเราเจอเหตุการณ์ที่ตึงเครียดหรือเจออันตรายเนี่ย แทนที่เราจะรับมือด้วยอย่างที่บอกจะหนีหรือจะสู้ดีใช่ไหม เรากลับทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ยืนแข็งทื่ออยู่อย่างนั้นนะ แล้วก็ที่เราเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าร่างกายเราเชื่อว่าเราสู้ไม่ได้ และจะหนีก็หนีไม่ทันนะคะ อาการของคนที่ใช้ freeze เป็นปฏิกิริยาตอบสนองก็คือรู้สึกหวาดกลัว อาจจะถึงขั้นหน้าซีด รู้สึกแข็งทื่อ รู้สึกหนัก รู้สึกเย็นหรือรู้สึกชา แล้วก็หัวใจเต้นแรง แต่ว่าอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยช้าลง โอเค เรามาถึงคำสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งก็คือคำว่า fawn เป็นปฏิกิริยาตอบสนองแบบที่มานาแปลเอาเองนะว่าประจบประแจง แต่มันก็คือทำนองนี้ประจบสอพลอทำดีใส่คนอื่นแบบมากๆเว่อร์ๆอะไรเงี้ย fawn เนี่ยเป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่เราใช้หลังจากที่เราสู้แล้วก็ไม่สำเร็จ เราหนีก็ไม่สำเร็จ เรายืนแข็งทื่อก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์มันดีขึ้น หรือว่าคลี่คลายลงนะคะ ประเด็นที่ทำให้มานามาพูดเรื่องนี้กับคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นเนี่ยก็เพราะว่าคำว่า fawn นี่แหละ เพราะว่าปฏิกิริยาตอบสนองแบบประจบประแจงเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับคนที่เติบโตมาในครอบครัวเป็นพิษ หรือว่าครอบครัวที่มีพ่อแม่เป็นนาร์ซิสซิสต์นะคะ แล้วก็มีการถูกกระทำทารุณบ่อยครั้งนะ โดยเฉพาะคนนี้โดนตั้งแต่ตอนเป็นเด็กจนถึงตอนโตประมาณนี้ fawn เนี่ยคือการที่ร่างกายเราตอบสนองต่อสถานการณ์ตึงเครียด ด้วยการพยายามเอาอกเอาใจคนที่เรามีปัญหาด้วย อาการของคนที่ใช้ fawn เป็นปฏิกิริยาตอบสนองก็คือ เอออห่อหมกเห็นด้วยไปกับคนอื่นไปซะทุกเรื่อง พยายามที่จะทำตัวให้มีประโยชน์กับคนอื่น ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกับการคอยทำให้คนรอบตัวมีความสุขเสมอ ในบทความนี้เขาก็พูดถึงต่อนะคะว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองแบบ fawn เขาบอกว่า ปฏิกิริยาตอบสนองแบบนี้มักจะเกิดขึ้นเพื่อปกปิดความทุกข์และความเจ็บปวดที่เรารู้สึกอยู่ข้างใน เนื่องจากบาดแผลทางจิตใจ fawn เป็นอาการที่พบได้บ่อยในคนที่ถูกทารุณกรรมเป็นประจำในช่วงวัยเด็ก ปฏิกิริยาตอบสนองแบบนี้ก็คือการที่สมองสั่งให้เรายอมต่อผู้ที่ทำร้ายเรา เพราะถ้ายิ่งเราขัดขืนเราก็จะยิ่งโดนมากกว่านี้ คนที่มีปฏิกิริยาตอบสนองแบบ fawn เลยเป็นคนที่ต่อให้ถูกทำร้ายถูกทำไม่ดีใส่ แต่สัญชาตญาณของเขาเนี่ยจะสั่งให้คนนั้นคอยประจบประแจง คอยทำดีกับคนที่ทำร้ายเขา แทนที่จะต่อสู้หรือว่าหนีเอาตัวรอดนะคะ อาการของคนที่ใช้ fawn เป็นปฏิกิริยาตอบสนองก็คือให้ค่ากับคำพูดหรือความคิดเห็นของคนอื่นเป็นอย่างมาก หวั่นไหวกับคำพูดหรือความคิดเห็นของคนอื่นได้ง่าย พูดง่ายๆก็คือว่า ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ย เขาจะต้องคอยดูปฏิกิริยาตอบสนองว่าคนนั้นน่ะชอบสิ่งที่เราทำไหม ถ้าไม่ชอบเราต้องรีบเปลี่ยนแท็กติกเพื่อทำยังไงก็ได้ให้เขาชอบ นึกออกไหม เราเลยต้องเหมือนคอยหวังพึ่ง feedback จากคนอื่นตลอดว่าเราจะทำอะไรยังไงต่อไปเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นเนี่ยแสดงกลับมายังไงประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ ปฏิกิริยาตอบสนองที่ fawn ทำให้คนนี้มีอาการยังไงก็คือไม่รู้จักที่จะกำหนดขอบเขตของตัวเอง ก็คือไม่มี boundary นั่นเองนะ มีความเสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่อของ narcissist ได้ง่าย อันนี้มานาไม่ได้โม้ในเว็บไซต์นี้เขียนอย่างนี้จริงๆนะว่าคนที่ใช้ fawn เป็นประจำเนี่ยมีโอกาสที่จะตกเป็นเหยื่อของ narcissist ได้ง่าย และข้อสุดท้ายก็คือถูกควบคุมและ manipulate ได้ง่ายนะคะ เขาบอกว่าหลายๆคนมีความเชื่อว่าคนที่มีปฏิกิริยาตอบสนองแบบ fawn นี้คือคนที่เติบโตมาในครอบครัวที่มีพ่อแม่เป็น narcissist โดยคนนั้นอาจจะถูกทอดทิ้งหรือถูกปฏิเสธอยู่เป็นประจำในช่วงวัยเด็ก เลยทำให้เกิดการพัฒนาปฏิกิริยาตอบสนอง ด้วยการทำตัวให้เป็นประโยชน์และเป็นคนหัวอ่อนว่านอนสอนง่าย สั่งให้ทำอะไรก็ทำหมดไม่หือไม่อือ ที่เป็นแบบนี้ก็เพื่อการเอาตัวรอดในครอบครัวที่เป็นพิษแบบนี้นั่นเองนะคะ ปัญหาของปฏิกิริยาตอบสนองแบบ fawn เป็นประจำที่คนนี้ทำในช่วงวัยเด็กก็คือว่ามันหล่อหลอมให้คนนั้นเติบโตกลายมาเป็น codependent ในวัยผู้ใหญ่ทำให้คนนั้นสูญเสียตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง โอเคค่ะ เนื้อหาที่มานาแปลมาจากบทความในเว็บไซต์นั้นก็จบลงเพียงเท่านี้นะ แต่ว่ามานาเองยังไม่จบนะคะ มานาขอ ฟังเสียงหน่อยว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่เป็น codependent แล้วก็ มีพฤติกรรม fawn เนี่ยเป็นประจำเพราะคนนี้ค่ะ คนนี้ <laughs> ทำบ่อยมาก คือเป็นเหมือน default response ต่อเวลาที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับใครแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ อาจจะมีปัญหากับเราได้ง่ายอะไรเงี้ย เราจะเหมือนสมองสั่งแล้วต้องใช้แท็กติกนี้ไปก่อน ต้องทำดีก่อน ต้องยอเขาก่อน ต้องชมเขาก่อน เพื่อให้เขาอารมณ์ดี ซึ่งก่อนหน้าที่มานาจะไม่เคยได้ยินคำว่า Fight Flight Freeze Fawn เนี่ย มานาไม่รู้ว่าอ๋อที่เราทำนี่คือมันก็มีชื่อเรียกนะ มันก็มี มีเขาเรียกอะไรอะมีแบบเนื้อหาวิชาการมารองรับนะว่ามันอธิบายได้ว่ามันมาจากคนที่เป็น codependent แล้วคนที่เป็น codependent ก็เพราะว่าเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่มีพ่อแม่เป็น narcissist พอมาได้รู้เรื่องนี้คุณผู้ชมคืออ๋อเลยอ๋อเลยว่าเวลาเรา เจอใครอย่างที่บอกว่าเราเริ่มรู้สึกอึดอัดและเริ่มรู้สึกว่าเรากำลังจะมีปัญหากับเขาแล้วเรา ไปโหมดนี้ทันทีไป fawn เลยนะคะว่าต้องประจบเขาต้องทำดีกับเขาต้องพูดดีกับเขาต้องยอเขาต้องยอมเขาต้องให้ไอ้นู่นไอ้นี่เขาอะไรเงี้ยการที่ชอบเอาขนมไปให้เวลาแบบ เจอใครใหม่ที่ทำงานอะไรเงี้ยก็ด้วยนะหรือที่มหาลัยที่เมื่อก่อนตอนมานาเรียนนะชอบเอาขนมไปให้คือเหมือนแบบ ต้องให้ make sure ว่าทุกคน happy กับเราอะไม่ว่าเรื่องจะเป็นยังไงแต่เนี่ยเราต้องขอให้ได้แบบนี้ก่อนเนี่ยก็เพราะว่ามันมาจากคำว่า fawn นั่นเองนะคะ ขอเล่าเป็น story time เพิ่มให้นิดนึงแล้วกันว่ามานาเริ่มมาสังเกตว่ามันมีคำว่า fawn เรื่องเนี้ยก็ตอนที่ มีครั้งหนึ่งนะที่บริษัทของมานา มีเรื่องให้มานาสั่งซื้อเครื่องอุปกรณ์อะไรสักอย่างซึ่งราคาแพงมาก <laughs> แล้ว ทางบริษัทนั้นที่เราซื้อของเขาเนี่ยเขาต้องส่งเป็น technician นะคะมา install เครื่องให้ที่บริษัทเราคือแบบส่งข้ามประเทศมาเลยนะ technician คนนี้เขาก็บินมานะคะมานาก็มีหน้าที่ต้อนรับขับสู้เพราะว่านี่คือเครื่องที่มานาสั่งใช่ไหมมานาก็ต้องรับผิดชอบ ต้อนรับขับสู้ที่ว่าก็คือต้องจองโรงแรมให้เขาต้องขับรถไปรับไปส่งจากโรงแรมแล้วก็มาที่ทำงานอะไรเงี้ยทุกวันเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะกว่าจะติดตั้งเครื่องเสร็จนะคะ แล้วระหว่างนั้นเนี่ยทางบริษัทก็บอกว่า อนุญาตให้พาเขาไปเลี้ยงข้าวดีๆมื้อหนึ่งเลี้ยงดินเนอร์แบบหรูๆเลยนะร้านดีๆเลย ยอมจ่ายอะไรเงี้ยซึ่งมานาก็ ทำตามนั้นแต่มองว่าถ้าเราไปกับเขาสองคนมันก็จะดูกระไรอยู่ใช่ไหม <laughs> ก็ไม่อยากให้ใครคิดใครมากนะคะก็เลย มานาก็เลยชวนแฟนไปด้วย โดยที่แฟนเนี่ยจ่ายเองนะเพื่อไม่ให้บิลมาไปถึงบริษัทใช่ไหมเพราะเวลามานาพาแขกไปเลี้ยงคือบริษัทจ่ายก็คือจ่ายให้มานากับคนนี้เท่านั้น technician คนนี้เท่านั้นแฟนมานาจ่ายเอง ทีนี้ ด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบใช้ fawn เป็น default response ใช่ไหมคะเราก็เลยแบบ เวลาที่คุยกับคนเนี้ยแล้วเขาเริ่มอวดเริ่มพูดแบบว่าอุ้ยฉันเนี่ยทำงานนี้มา20กว่าปีแล้วฉันเนี่ยบินไปทั่วโลกฉันไป install เครื่องนี้มาหลายที่มากเลยรู้เงี้ยอะไรแกก็โม้ไปเรื่อยฉันเนี่ยแบบ ทำงานนี้ได้เงินเยอะมากจนฉันซื้อรถสปอร์ตอย่างนั้นอย่างนี้คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย ซึ่ง ตอนนั้นที่อย่างที่บอกมานะไม่รู้ตัววิธีตอบกลับของมานะก็คือแบบ อูอาไปกับเขาแบบโอ้ว้าวโอ้โห you ซื้อรถขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหรถสปอร์ตยี่ห้อนี้เลยเหรอโอ้โหแพงมากเลยว้าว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  ซึ่งแฟนของมานาเนี่ยฟังเรื่องเดียวกันเขาก็แบบ อ๋อโอเค cool ฮะ good for you like คือแบบ ชิลๆอ่ะแต่เรานี่คือแบบอูอาวูวามากเลยนะคะ พอ ขับรถไปส่งคุณลุงคนนี้เสร็จที่เป็น technician เนี่ยกลับโรงแรมแฟนของมานาก็พูดขึ้นมาในรถว่า เธอเป็นไรอ่ะทำไมเธอต้องแบบ อูอาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกรณีนี้คือเราเจอเขาแค่ครั้งเนี้ยแล้วเดี๋ยวเขาก็บินกลับประเทศไปมันไม่เป็นไรแต่ว่า เขามองว่าถ้าเป็นคนที่เราต้องเจอบ่อยๆแล้วการที่เราไปแบบอูอาอูวามากๆเงี้ยเขาจะอาจจะคิดไปได้หรือเปล่าว่าทำไมเราแบบเวอร์จังหรือทำไมเราดูว่าประทับใจอะไรง่ายจังเราจนเหรอหรือ <laughs> ทำไมแบบเรื่องแค่นี้ก็แบบทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่แบบมองว่ามันอลังการมากอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้ต่อว่าแต่คือเหมือน คิดว่ามันแปลกเขาก็เลยถามว่าทำไมเราทำอย่างนั้น มานะก็เลยมานั่งคิด ทำไมเราต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เลยมาได้เจอเรื่องนี้นะคะเราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันเป็น พฤติกรรมหนึ่งของคนที่เป็น codependent นะวันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาเรื่องนี้มาแชร์กับคุณผู้ชมนะคะเผื่อใครเป็น codependent ด้วยกันและใครมีพฤติกรรม fawn ช่วยยกมือให้มานาเห็นในช่องคอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ